พี่วิญญาณคะ พี่วิญญาณถ้าพี่ยังอยู่นะทุกคนเดี๋ยวพี่แอนจะฝากกล้องเลยนี่อยู่ชั้นนี้แหละแม่งมาชั้นนี้เว้ยชั้นนี้มีอะไรวะ พี่จะบอกว่าประวัตินะคะชั้นนี้เดินคนเดียวครับเดินคนเดียวครับ โอ้โหหลอกตังเลยอ่ะคนกลัวผีอ่ะ ไอคนไม่กลัวพี่ก็ไปหลอกมั่งก็ได้นะแหละน่ะไฟก็ดับอีกเอาไฟดับจริง ไฟกล้องดับจริงเหรอไฟกล้องดับ เฮ้ยไฟกล้องก็ดับวิ่ง โอ้เอาเว้ย เอาแล้วเว้ย เฮ้ยมันไงมันอยู่นั่นไปสิวะไป นี้แหละวันนี้แหละฉันจะตบ ฉันจะตบให้ดูฉันจะตบ โอ้ยกล้องสั่นแล้วทุกคนกล้องสั่นแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่ง เฮ้ย